ฮัลโหล MG ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAVARA Channel ค่ะ เย้เจอกันกับน้ำกันอีกเช่นเคยนะคะ น้ำอยู่กับเจ้าตัวนี้เลย mg4 นะคะ รุ่น X ของเราซึ่งเป็นรถไฟฟ้า 100% นั่นเองค่ะ วิ่งได้นะคะ 425 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม1คันนั่นเอง แต่ว่าวันนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าน้ำนะคะกำลังจะส่งมอบรถคันนี้เลย ซึ่งเจ้าของรถนะคะก็เป็นของคุณธวัชชัยนั่นเองค่ะ ลูกค้าถึงโชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเซ็นเอกสารนิดนึง แล้วก็น้ำก็แอบมารีวิวให้ทุกคนได้ดูก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้า ได้ส่วนลดไป 100,000 บาทเลยนะคะ จากทาง MG นั่นเอง แล้วก็นะคะ แต่งนะคะเพิ่มเติมก็คือสเกิร์ตนะคะ รอบคันของ ssporty นั่นเองค่ะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็ซื้อเพิ่มเติมทั้ง 2 อย่างเลยนะคะ ตอนนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ราคาเซลล์ด้วย <laughs> เดี๋ยวเรานะคะไปดูความสวยของรถกันก่อนเลยนะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าใครนะคะสนใจจะออกรถ MG แบบนี้นะคะ MG4 ก็สามารถนะคะทักน้ำมาได้ที่เพจปาวราคาสค่ะ หรือว่าโทรเบอร์ 059414274 หรือว่า Line @official ของน้ำนะคะ หรือว่า TikTok @PAVARA Channel นั่นเองค่ะส่วนวันนี้นะคะน้ำก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย